ฮัลโหล สวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะ มาวันนี้มาอยู่กับ G สล็อตนะจ๊ะ เราจะมาเล่นเกม Fortune OX กันนะจ๊ะ มา อย่าได้รีรอไม้ มา 20 ก่อนละนะ เรามากันที่ทุน 800 นะวันนี้ อุ๊ย ไปจ้ะไป โอ้โห เอาอะไรวะ โหลดไม่ไหว อุ๊ย อู้ดูไม่เข้านะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆที่ดูอยู่กดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะ กดไลค์ให้ด้วยนะจ๊ะ โอ้โห หลอกไปหนึ่งกลุ่ม เฮ้ย มาจังหวะนี้เอ้ยโอ้ยมาแล้วทุกคนยังไง ขอเต็มข้อ ขอเต็มข้อพี่ ไป จ่ายไป เฮ้ยเฮ้ยอย่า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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอา โอ้โหมาอู้ ไอ้เฮียเอ้ย 1,000นะทุกคนก็ยังดีวะ อุตส่าห์อยากได้แต่ ตัวใหญ่ๆนะ โอ้ยจะได้เอ้ย โอ้โห สวยนะ สวยนะพี่ ยังไง โอ้โห ปังไม่ไหว ขยับไม้หน่อยแล้วกันนะ เฮ้ย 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 มา เอ้ย เรื่อยๆอยู่นะ เรื่อยๆนะ ปึ๊บปึ๊บโอ้ อุ้ย มาเหอะ โอ้ ฝันสลายสัตว์ มา โอ้ สำหรับคนที่ดูอยู่นะ ถ้าใครอยากให้จีเล่นเกมไหนสามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกได้เลยนะจ๊ะ หรือว่าใครที่อยากจะเล่นเว็บเดียวกันกับจีนะ ดูที่คอมเมนต์ได้เลยนะ จีปักหมุดมาให้แล้วนะ อุ้ยยังไง โอ้โห เฮ้ย เอ้ยเอ้ย ไหนดี มึงจะไม่เข้าเลยเหรอวะ อุ้ย โอ้โอ้ย 4,800นะจ๊ะ อุ้ยโคตรสุด ยังอะ อุ้ย มาจนได้ว่ะทุกคน มา รอโดด กูรอมึงโดดเลยนะเนี่ย จังหวะนี้ มา โดดไหม สักทีอุ้ย 400นะจ๊ะโดดนี้ สำหรับเด็กๆที่อายุต่ำกว่า 18 ปีที่ดูนะ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ โอ้โห ยังอะ สำหรับใครที่อุ้ย สำหรับใครที่อายุเกิน 18 ปีก็อู้หูทุกคนเป็นไงจ้าสแวกไปหนึ่งทีอู้ super mega win 800อุ้ย 8,000 800อะไรก่อน 8,000 จ้ะ 8,000 จ้าพี่ยังไงโอ้โห 12,000 ไปดีจ้าว่าอันนี้ บึบ ขออีกสักนิดแล้วกันนะเพิ่มขยับมาอีกสักหนึ่งสักหนึ่ง สักหนึ่งที อุ๊ยเฮ้ยอย่าบอกนะโอ้โห ไม่นั่งพูดว่าอย่าบอกเลยนะ อุ๊ยนั่นไงจ้า 1,200 มาแล้วนะจ๊ะ อุ้ยหมานนะทุกคนหมานไม่ไหว โอ้โห กดไลค์ไว้เลยนะจ๊ะโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ หลุดอุ้ย ไม่มาวะ เฮ้ยมันเป็นยังไง เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาใจเย็นๆนี่หนู มึงเจอกูแน่ดอกนี้ โอ้ยไอ้เหี้ยเสริมไม่เข้า โอ้โหดูมันดูมัน อุ้ยมันเต็มเยอะนะทุกคนอุ้ยมาแล้วจ้านานๆแบบนี้นะโอ้ยมา คอยดูนะทุกคนมึงจะเต็มตีนไหมเฮ้ย ไป รอบนี้ขอแบบอุ้ยเฮ้ยอันนี้ไม่ติดนะไม่ติดนะอุ้ยวายยาลุดยาลุดอุ้ย มารอบนี้อะไรเอ้ยอันนี้ก็ได้อะอะไรก็ได้มาจังหวะนี้เอ้ย ยาส้ม เอ้ยนี่แหละนี่แหละวายไหมวายก็ได้วายลงมา อะไรเนี่ยสรุปมึงจะให้อะไรกูเนี่ยโอ้โหจบที่พี่ส้มแน่นอนเลย กูว่าเลย โอ้ย เฮีย จบที่ส้มเฉย โอ้ยกู อุ้ย ส้มอีกแล้วนะ อิ่มไม่ไหวโอ้นั่นไง กะให้แต่ส้มเลยใช่ไหมอุ้ยโอ้โหจ้าว่านี้มาแล้วทุกคน960นะจ๊ะ อือหือ ลากันสักพักได้ไหมส้มเบื่อขี้หน้าว่ะ โอ้โหอุ้ยโอ้ย สว่างไปอีกหนึ่งนะโอ้โห 7,200นะโอ้โหดอกนี้ 17,000แล้วทุกคนยังไงอีกนิดละกัน อีกนิดละกัน อือหือ อุ้ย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  เฮ้ย เงียบแล้วเหรอ เฮ้ย ทำจริง อุ้ยอุ้ย โอ้ยสัตว์ ดีใจรอแล้วนะเมื่อกี้ เฮ้ยเฮ้ย มันหลุดอีก โอ้ย เฮ้ยมาไม่ซ้ำโอ้โหทุกคน ยึกยึกยักยักหลายรอบแล้วนะ เฮ้ย กูขออีกแค่หนึ่งทีเท่านั้นกูเลิกเลยอะ สัญญาจริงๆมาไหมล่ะ เฮ้ยทำจริงทำจริง ขอนอนเนาะอีกสักที อีกสักที โอ้โห โอ้โห เฮ้ย ยังไงก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันเป็นยังไงจ้าพี่โอ้โหอุ้ยเกือบเต็มตีน โอ้โหไม่สะใจเลยนะ เฮ้ย เฮ้ย เออคือ อุ้ยมาจ้ะ 1,200นะจ๊ะ คุ้มไหมก่อนกูก็อุ้ยมาจ้ะ6,000นะจ๊ะอุ้ยโอเคพอแล้วพอแล้วนี่แหละที่ต้องการนะจ๊ะโอ้โหเป็นไงทุกคน โอเคคลิปนี้ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะอย่าลืมนะใครอยากให้จีเล่นเกมไหนคอมเมนต์เข้ามาบอกได้นะจ๊ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ